สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับว่าวันนี้นะ พรุ่งนี้เรามีแข่งอะไรนะห้าแสนบ่อกุ้งทองนะ วันนี้เรามาหาที่พัก วังเวงมากเลยที่พัก ไม่รู้ว่าคืนนี้ใครจะโดนหลอก ถ้านี่ ใครหลุดเข้ามาสักคนนึงนี่ <laughs> ดูนี่เรียบร้อยแน่คืนนี้
หัวจะปวดนะ
หาโรงแรมเปิดมามาเปิดโรงแรมแถวใกล้ๆบ่อนะพอเช้านี้
หัวจะปวด
ตอนเช้าตีห้า บ่อให้เข้าตีห้าพร้อมกันตีห้าแล้วก็หกโมงนะจองซุ้ม เดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้กันว่าเราจะติดรางวัลกันหรือเปล่า นี่ก็ซีอนะ แล้วก็แสวงหานะครับทีมงานซีอกับทีมงานแสวงหานะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอพรุ่งนี้ รอพรุ่งนี้รอรับชมตอนวิ่งจองซุ้มกัน
มาดูกันทุกคนทริปนี้แมตช์ ห้าแสนนะครับค่าสมัครหนึ่งหมื่น หลงแม่งลงไปหกคัน ลงทุนไปหกหมื่น เดี๋ยวมาดูกันตอนเย็นจะโดนแดกหรือว่ารอด มา
นี่เป็นไง
ไปลุ้นกันว่าจะเป็นปลาไซส์อะไรไม่รู้เหมือนกันปลาตัวแรกไปชั่ง รอชมครับ
หายตัว
ก็นี่นะครับ วันนี้นะ แมตช์ห้าแสนที่บ่อกุ้งทองนะ ก็วันนี้เราตกทั้งหมดนะหกคันนะหกคันเบ็ดคันละหมื่นหนึ่งนะหกหมื่นหกวันนี้ หกหมื่นหกพันบาทวันนี้หกคัน ดูวันนี้ว่าเราจะรอดไหมเล่นปลาไซส์นะครับสี่ห้าศูนย์นะ 500,000บาท มีแล้วก็ที่สองหนึ่งแสนที่สามสามหมื่นแล้วก็ที่สี่อันดับละสองหมื่นนะครับถึงอันดับที่สิบห้าแล้วก็ปลาไซส์รองเล่นปลาห้าโลห้า หนึ่งแสนบาท มีสิบช่อง แล้วก็มีปลาลงขันนะสี่โลเจ็ดนะครับสี่โลเจ็ดแล้วก็มีเดี๋ยวมีปลารวมตอนพักเดี๋ยวรอดูปลารวมตอนพัก
วันนี้มีปลารวมร้อยโลด้วย
วันนี้ปลารวมรถถังนี่
เตอร์ฟินฟ็อก
โรฟิงฟอกนะฮะส่งมือหนึ่งมือดีนะปลารวมรถถังวันนี้เป็นไง
แดกแหง
แดกแหง
ยี่สิบตัวมีแน่กู
ยี่สิบตัวเลยเหรอ
ยี่สิบตัวเลยเหรอ
โดดมา
เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนพักปลารวมปลารวมนี่ปลารถถังมีปลารวมก็มีโต๊ดนะฮะแล้วก็น้องดำแล้วก็น้องฟองนะสามคนนะ
นี่จะไปปิดคลิปที่โรงพยาบาลเลยนะ
<laughs> ไปคิดเรื่องวานเลยเหรอ
ก็พอไม่พอแข่งเสร็จปุ๊บขับรถโรงพยาบาลมารอเลยปลารวมรถถังเนี่ยก็เดี๋ยวเรารอดูตอนพักนะว่าเราจะติดหรือเปล่าปลารวม ห้าโลห้า ห้าโลห้า ห้าโลห้าจะหลุดแล้ว
น้ำไม่มีอ่ะ
ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงไม่มีใครลง
ตัวนี้เป็นของคนปลาครบซองนะครับปลาขึ้นช่างนะครับ
ไหนอ่านเปนะอ่านเป
ตัวนี้สี่ ห้า สี่นะครับ ต่อด้วยน้องฟองนะครับหลงคอหมูย่างนะครับ
สามตัวพี่
ตัวกระตุ้นไม่มาด้วย ปากขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่ ห้า หกนะครับ
ตัวนี้ลุ้น
สี่โลครึ่ง
สี่ห้า
ใช่สี่ห้าศูนย์
ถ้าขึ้นนี่ที่หนึ่งเลย
แต่เรามองว่ามันเล็กไปหน่อย ว่าสี่โลสอง
ยาวแต่ไม่มีท้อง
ใช่ ยาวเหมือนกระเจียวอะ
<laughs>
ครับหมายเลขหนึ่งนะครับน้องเด็กวัดนะครับ หมายเลขสองนะพี่โจ้บึงมารวยนะครับหมายเลขนะครับปลาขึ้นช่างนะครับ ตรงนี้นะครับ สกูตเตอร์นะครับ ปลาขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่
ลงอีก
สามเก้านะครับออกหมายเลขเก้านะครับพี่ไก่สารฝันนะครับส่งบัตรนะครับตัวนี้นะครับ
พี่ไก่
น่าจะติดรางวัลมัน ต่ำมากเราเล่นสี่ห้าศูนย์เราได้สี่สามเก้า
ถ้าอีกประมาณสักสิบ
อืม เดี๋ยวรอดูปลารวมอีกสิบกว่านาทีเอาพักเบรก
มีปลารวมร้อยโลปลารวมบุคคล
ปลารวมร้อยโลปลารวมบุคคล เดี๋ยวมาดูกันเราจะสู้ไหวไหมเราจะวิ่งกันไหวไหม
วันนี้คิดว่าได้สักกี่ตัว
ตั้งไว้สักสิบตัวร่างกายไม่ค่อยพร้อมวันนี้ไม่ค่อยสบายด้วย นอนน้อย รุ่นน้องฟ้องกับพี่โต๊ดร้อยโล เดี๋ยวมาตามชมกัน
โอเค
ถัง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 
สวย
ตัวปลาตัวปลาตัวขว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 าตัว พี่โดนพี่โดนกลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ตัวที่แปดยังไม่ได้นะ
Okay, are you ready? Well, let me tell you what to learn. Let's go. Uh, look at it, at it, just like that.
เอาล้างล้างล้าง
Walk it, it, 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 lock. Okay, are you ready? Well, let me tell you what to learn. Let's go. Uh, look at it, at it, just like that. Walk it, it, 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 lock. Okay, are you ready? Well, let me tell you what to learn. Let's go. Uh, look at it, at it, just like that. Walk it, it, walk it, it, walk.
ไอ้จัดร้อยโลกูไม่มาแล้วไม่จองด้วยไอ้เฮีย
วันนี้เป็นไงสถานการณ์
โอ้ยเฮียเกือบตายสัตว์
เฮ้ยนี่อุตส่าห์ยอมไม่เล่นเลยเนี่ยปลารวมมันเล่นด้วยเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
วันหลังเล่นเถอะพ่อ
ก็วันนี้ปลารวมนะน้องฟ้องได้ที่สองปลารวมบุคคลนะแต้มเท่าน้องดำได้ที่สี่ ก็ไม่ได้อะไรมีสามช่อง
ผมได้ที่สี่เหมือนกัน
ไอ้โต๊ดกี่ตัว
ร้อยโล หกตัว
ที่หนึ่งไอ้นี่นี่
เท่าพี่น้องเลย
กอล์ฟนะครับได้ที่หนึ่งนะปลารวมรถถังนะได้กี่ตัว
สิบตัวครับสิบตัว
สิบตัวนะที่หนึ่งนะสิบตัวแล้วปลารวมบุคคลนะสิบเอ็ดตัว น้องฟองได้ที่สองแล้วก็
นี่กูกูเห็นว่าเป็นไอ้กอมแล้วเนี่ยกูเลยได้หกตัวเนี่ย
สีเสื้อฮะสีเสื้อ
ใช่
เออเห็นใส่สีเสื้อก็เลยปล่อยไว้อะ
เนี่ยถ้าแม่งไม่ใส่เสื้อหลงนะสู้กูไม่ได้หรอก
เออ
กูยอม
แล้วตอนตอนสองสามตัวแรกถนนยังเรียบเลยหกตัว
ไอ้น้องได้กี่ตัว เฮ้ยใครใครชนะเนี่ย
เข้ากัน ใครขึ้นก่อนกูขึ้นก่อน
ตอนตอนขึ้นก่อน
อ๋อดีนะไม่ได้หักคันเบ็ดนะไม่อะไรถ้าแพ้จะหักคันเบ็ดเลยอ่ะนี่ต้องกลับไปหักคันเบ็ดเลยเนี่ย
พอตัวที่ห้าตัวที่หกถนนไม่ค่อยเรียบแล้วเดินเขวอยู่
ผมเห็นแล้วเดินจูงมือกันเลยอ่ะ
พี่ทำแม่ง พี่ทำแม่งก็ลากกูอยู่นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวเรามาดูปลาไซส์ตอนเย็นอีกทีว่าเราจะติดกี่ช่องตอนนี้ก็ยังไม่มีเลยยังไม่ได้ชั่งปลาชั่งปลาไปตัวเดียวนะครับสี่สามเก้าเดี๋ยวมารอลุ้นตอนเย็นอีกทีห้าโมง กับเงิน 500,000บาท มาลุ้นกัน
ตอนนี้รุ่นอะไร
ไซส์เอก ก็มันมีสี่ห้าก็สี่เจ็ด มันลุ้นได้สองไซส์อ่ะ
อึ่งกับสายเอก
อืม มันน่าจะมีอะไรมั่งนะตัวเนี้ยนะ
อืม
ถ้าไม่มีอ่ะ กลับไปตกใหม่ดีเหมือนเดิม
รออะไรฝนก็จะตกแล้ว
ไปครับมาลุ้นกันครับ
ปลาขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่ สาม
จะรู้ไหม
เดี๋ยวรู้ขึ้นเลยเกินแล้วมันเกิน
ปลาขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่เจ็ด สองนะครับ หลงคอหมูย่างนะครับ
สองกิก <laughs> เดี๋ยวรู้ ตัวนี้รู้อะไร
ปลาไซลองครับ
ปลาขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่ เก้าหนึ่ง
ยังจะเอี่ยวอีกอะ
สู้น้ำนะตัวนี้ดูนะครับ ขึ้นแล้วสู้น้ำนะตัวนี้สี่ศูนย์ สองนะน้อยไปหน่อยเอาใหม่
เอาอีกแล้ว ดูดิจะเกินอีกไหม ไอ้เมื่อกี้ช่างเกินไปสองกิกปลาอึ่ง
เออ
ที่หนึ่ง เท่าไหร่วะสามหมื่นวะ
สี่เจ็ดสองสามหมื่นกว่า
เออช่างเกินไปสองกิกหายไปสามหมื่น รอลุ้นตัวนี้ นี่ลุ้นห้าแสนเลยตัวเนี้ย
หนูท่าใส่เลยนะ
ห้าแสนหนึ่งเดียวเลยเพราะมันไปไม่ถึงอึ่งแล้ว
ตอนนี้ยังจุ่มสู้อะ
ต้องจุ่มตู้ พระเจ้าเท่านั้นแหละ
บัตรเบอร์ตรงกันนะครับหมายเลขสี่สิบหกนะครับ อีกหนึ่งตัวปลานะครับเป็นของเอกกี้เอกลินนะครับฟินฟ็อกไทยแลนด์
เว้ย
นอนได้ไหมนอนไหม นอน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  ที่สามเลยนี่หว่า
โอ้ไม่งั้นเก่งเลย
นอนไปเลยนอนไปเลย เล่นในบ้านนี่เก่ง
ตั้งใจมาแล้ว
ปากขึ้นช่างนะครับ ตัวนี้สี่ สาม ห้านะครับ
เยอะแล้วนะต้องผ่านซุ้มซ้ายขวานะซุ้มแรกซ้ายขวามานะครับ
ตอนนี้เหลืออึ่งไข่สองนาทีใช่ไหม
อึ่งไข่เหลืออีกสองนาที
ผ่านเข้ามาก่อนเลยนะครับนะปลาอึ่งนะครับ
สี่หมื่นนะอึ่งไข่
ถึงได้มีโอกาสชั่งนะ
รอบนี้สี่หมื่น
พี่เอกช่างไปสี่เจ็ดสอง
เร็ว
สี่เจ็ดสองเลยครับ
นะครับ เดี๋ยวรอชั่งเลยนะครับเดี๋ยวดูเวลานะครับนะเข้ามาเลยนะ รอชั่งเลยนะปลาอึ่งนะครับ เข้ามาต่อแถวเลยนะฮะเข้ามาต่อแถวเลยนะฮะทางด้าน ขวามือกรรมการ
อยู่นี่อยู่นี่
ผ่านซุ้มแรกเท่านั้นนะผ่านซุ้มแรกเท่านั้นนะครับ
ไอ้ฟ้องเดินผ่าน
ทางซ้ายขวานะฮะปะ
ไหนดูดิ
เดี๋ยว
โอ้ไม่เอาไปนั้นมา
หมดเวลานะครับมาเองนะครับเอาที่ผ่านเข้ามานี่นะฮะหลงตัวสุดท้ายหรือเปล่า หลงตัวสุดท้ายครับเอาตัวนี้ตัวแรกนะครับ สู้น้ำไหมสู้น้ำนะตัวนี้
เฮ้ยสวยดีว่ะ
สู้น้ำนะครับ
เดิมเดิม
สุดแล้วนะครับตัวนี้
แปดสี่ไหมล่ะ
สามแปดสี่
นี่ ตีเหลือ ดีสั้น
ตอนนี้ล้น
ตอนนี้บรรลุปไซจะหมดเวลาเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ยังมีปลาลงขันอยู่ มาดูรอช่างปลาลงขันด้วย
รอชาปลาลงขัน
กินอะไรเดี๋ยวก่อนตอนนี้กินกระสือกระสือ
กระสือ
ตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับนะฮะหลงคอหมูย่าง เช็ดนะครับตัวนี้หลงคอหมูย่างนะขอแห้งนะฮะตัวนี้ ขอแห้งแห้งนะ
ตัวนี้นะครับปลาอึ่งตัวสุดท้ายนะครับ
รอช่างตัวสุดท้ายนะหลงคอหมูย่างดูกันนะฮะตัวนี้ สี่สามศูนย์ อยู่หมายเลขหนึ่งสองเจ็ดห้าจุดสามห้า อ่ะโดนเงียบเข้าไปแล้วไหมเห็นไหม ช่างจ้านะฮะทีมงานช่างจ้าวันนี้ต้องขอบคุณนะทีมงานช่างจ้า ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ จอกจอกทุกเจ้าของแบรนด์ คุณ โจเม่ จน จนว่าจะเดินมาเนี่ย จะมีเรื่องราวมีเล่าไม่จบ
อันนี้นะครับ มัน นี้ ปลาไซนี่ รอบบ่าย กระสือนะกระสือเดี๋ยวมาดูว่า
กระสือ
จะเข้า ช่องสักช่องไหม ตอนนี้ยังไม่มีช่องเลยมีแต่ปลารวมช่องเดียวนะ ยังไม่มีช่องสักช่องนะ เดี๋ยวว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมงหมดเวลา เออ
อืมดูถึงก็มาเลย มึงพัด อ่ะตัวนี้ ขอแห้งๆนะครับนะฮะ
ฝากช่อง ยูทูบ เต่า Channel ด้วย
ดูนะตัวนี้กังหันลมนะ สี่เก้าศูนย์นะ ตัวนี้หลงคอหมูย่าง ขึ้นแล้วหลงคอหมูย่าง สี่หกศูนย์มาพอดีทั้งนั้นเลยตัวนี้ ห้า สาม หกนะครับห้าสามหกไปดูเลยนะ ไม่ต้องกลัวนะเราจัดให้นะเช็ดเต็มระบบ ยันลำไส้เลย
เอาละครับ
ดูนะครับเช็ดนอกเช็ดนะเช็ดภายนอกเช็ดซ้ายขวาเช็ดหัวเบ้าตาลูกตาอ้าวมัดใหม่เลยเชือก
โว้
ทีมงานคนกรุงเก่า
ไปลองมา
นะครับนี่ดูนะครับ
ปลาห้าโลห้าตัวนี้
นี่ เช็ดหมดเลยนะฮะลูกตองลูกตาหมดมาเต็มระบบนะตัวนี้เช็ดแห้งเต็มระบบ
ไปนู่นเนาะ
มายัง
ก็ตอนนี้นะปลารอช่างแล้วหมดเวลานะเหลือปลารอช่างเรามีรอช่างอยู่หนึ่งตัวเป็นไซส์รองนะตอนนี้น้องซันเจ้าซันนะฮะที่หนึ่งอยู่นะน้องซันห้าแสนนะแล้วก็ บ่อห้าคิง หนึ่งแสนบาทไซส์รองสระบุรี ไปอยู่สระบุรีหกแสนกว่าๆแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวดู
โอเคพี่เก่งนะครับพี่เก่ง
ตัวนี้ จะ
ไปเลย
บอกไม่มาช่างได้เลยมั่นใจนะกรรมการ
เข้าช่องหรือเปล่า ตัวนี้ยัง
เขาเสร็จ
ดู
มาแล้ว
กันแล้วไปเลย
บางๆหน่อยก็เดี๋ยว
ทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจุ่ม
เก้าตัวปลา
เดี๋ยวตัวนี้จุ่มน้ำหน่อย
หมายเลขแปดสิบหก
หมายเลขแปดสิบหก แปดหก
เราของเรา
แปดหก
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่อ๋อมึงแปดหกนี่หว่า
เออนับอีกโอ้โหไปไล่ตั้งแต่หัวเลยน้องเต่า
ลงลงเยอะจัด
ลืมไปลงหกพันไง
หกพัน
จมเต็มระบบไหม เต็มระบบไหม จุ่มเต็มระบบนะจุ่มเต็มระบบ
เอาเลยเว้ย
จุ่มเต็มระบบนะ
ขอช่องเดียวไม่เอาห้าสี่เก้าขอห้าสี่หก
หลงคอหมูย่างนะหลงคอหมูย่างนะจุ่มเต็มระบบนะ หลงคอหมูย่างนะจุ่มเต็มระบบดูนะตัวนี้ ดู
ไม่ทัน
ห้า สอง สี่ห้า
นี่นะ
ช่างบิ๊กนะช่างบิ๊กเอาไงจุ่มหรือเช็ด
นี่เอฟซีเรานะติดที่หนึ่งอยู่ตัวนี้เป็นไงใครตกเมื่อเช้า
จุ่มเต็มระบบใช่ไหม
พ่ออ๋อและและและใครช่าง
อ่าต้องถามก่อนนะจุ่มเต็มระบบนะ
อ๋อไม่ได้มาช่างเองนี่นะครับ
ช่างบิ๊กนะจุ่มเต็มระบบนะ
บ่อตกปลาห้าคิงนะ
ต้องถามเจ้าของปลาก่อนนะจุ่มเต็มระบบนะครับ
ติดที่หนึ่งปลาไซส์รองอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้น
ช่างบิ๊กนะครับขึ้นแล้วจุ่มเต็มระบบตัวนี้ดู สี่ สอง หนึ่งแปดเลยนะตัวสุดท้ายน้องเบิร์ดมัจฉา ยังไงน้องเบิร์ด แห้งเต็มระบบ ตัวสุดท้าย พี่เก่ง ดูด้วยนะพี่เก่งตัวนี้นะ แห้งเต็มระบบเลย เช็ดแห้งเต็มระบบนะพี่เก่งนะ ติดที่หนึ่งต้องดูนะตัวนี้ ที่หนึ่งต้องดูนะ ดูนะตัวนี้ น้องเบิร์ด น้องเบิร์ดมาฉานะ แห้งเต็มระบบขึ้นแล้วดูตัวนี้ ดูตัวนี้
รอดเฮ้ยเงิน
สี่ ห้า
สระบุรีหมดเลย
หก
แดกเข้าไปเฮียรางวัลรางวัลไม่ติดไอ้
เป็นไง
ไม่ติด
สัตว์ แดกเอาพี่แดกเข้าไป
วันนี้ โดนแดก
วันนี้กี่คัน
หกพัน เจ๊งหกพัน
หกคันหก
เบ็ดเสร็จอะเจ็ดหมื่นอะ
เจ็ดหมื่น
หกหมื่นกว่าเกือบเจ็ดหมื่นนะครับวันนี้ ติดมากี่ช่อง
ปลารวมที่สอง
หนึ่งช่อง ปลารวมที่สองแล้วก็ไม่มีอะไรอีกเลยฮะถ้าเล่นปลาสี่หกนี่เราติดหลายช่องเลย
หาตังค่าน้ำมันยังไม่ได้เลย
สี่หกศูนย์นี่
มึงเชื่อกูเดี๋ยวร้องติดที่หนึ่ง
ใช่
ถ้าตังเราไม่หมดก่อน
แต่ตอนนี้เริ่มใกล้แล้ว
ตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว
เริ่มบางอะเริ่มบางอะ
ก็วันนี้นะห้าแสนเป็นของบ่อเจ้าซันนะห้าแสนนะที่หนึ่ง
ดวงดีเนาะ
ดวงดีมากปลากิ๊ก
ขึ้นตัวเดียวเองอะ
มีเต็มเข็มตัวเดียวแล้วปลาเกินกิ๊กตั้งหลายตัวปลา
ตัวเดียวตั้งแต่เช้า
เออ
ตัวอื่นขึ้นไปเต็มเข็มนะไหลลงมา
เก้าเพียบ
ไหลลงเลย
สี่เก้าสี่แปดสี่เก้าสี่แปดวันนี้น้องซันดวงดีมากจะบวชแล้วน้องซันจะบวชแล้วดวงดีจัดแล้วก็ปลาไซส์รองนะก็เป็นของบ่อตกปลาห้าคิง เอฟ ซี เราน้องอะไร
ตั้ม
ติวเตอร์ไตตะติวเตอร์ เตอร์
อ๋อลูกก็ตั้มได้เหรอ
นะ
ใช่เหรอ
ติดที่หนึ่งปลาไซส์รองไหมฮะ
พูดถึงน้องเลยดิ
คนคนรอบๆเราติดหมดเลย
นั่นนะ นะ ก็
พูดถึงน้องเลยดิ
รถถังวันนี้ก็ แพ้
แพ้
จะตายแล้วตาดำข้ามเครียด
หกตัวเท่ากันหมด
รถถัง หกตัวเท่ากันแต่ที่หนึ่งที่หนึ่งสิบตัวนะวันนี้รถ
ถ้าไม่หลุดชนะ
แล้วก็ไอ้นี่ได้ที่สองไปรวม
ที่สองบอลรวมน้องฟ้องได้ที่สองบอลรวมนะน้องที่หนึ่งก็
น้องเบส
น้องเบสน้องเบสนะครับ
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูแมตช์หน้า
ที่สามก็พี่โจมึงมาเลย
เราจะไปไหนก็เดี๋ยวติดตามชมแล้วกัน
เดี๋ยวติดตามชมนั้นกัน
นะครับก็พยายามจะลงให้ดูนะว่าตกปลาแข่งเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะติดอย่างเดียว
ใช่
บางทีโดนแดกก็มี
ใช่มันขึ้นอยู่กับดวงครับ
นะครับคิด คิดดีๆนะถ้าจะมาตกอ่ะ
ขึ้นอยู่กับดวงแล้วก็สภาพ
เนี่ยอยากให้กลับกล้องไปดูกันเงยนั่งกันเรียบเลย
ดูอ่ะ
ไปทุกคน
ไปเดี๋ยวไปเจอกัน
ลาไปก่อน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากสายเอ็นไซฟินแล้วก็ฝากเพจหลงคอหมูย่างไว้ด้วยนะครับแล้วก็
อาทิตย์หน้าบึงขวาง
ครับ
YouTube ช่อง อะไรนะฟินบ็อกไทยแลนด์
เป็นฟ็อกไทยแลนด์ นะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปเจอบ่อหน้านะไปเจอที่บ่อไหนเดี๋ยวที่หน้าเจอกัน
ติดตามชม ครับลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้เรียบร้อยกันน่าดูเลยถอดรองเท้าถ่ายรูปนะ ดูนะเรียบร้อยกันนะสองคนนี้ อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเตรียมอยู่คนเลย อ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งน้องก๊อฟ อ่ะขึ้นเลยนะน้องก๊อฟขึ้นเลย นะครับอันนี้ปลารวมน้ำหนักร้อยกิโลนะฮะน้ำหนักเดี๋ยวน้องโจ้นะนี่ปลารวมที่สามบุคคลนะปลารวมที่สามบุคคลจริงๆวันนี้ไปวิ่งมาแล้วนะนะครับปลารวมที่สามนะครับนะ รวมบุคคลนะครับ มีเวลาสักหน่อยนึงนะโอ้โหนะครับ นะครับขอบคุณนะแต่ต้องอยู่นั่นเลยอย่าเพิ่งลง
อ่าที่สอง ที่สอง ที่สองนะฮะหลงคอหมูย่างน้องฟอง น้องฟองนะหลงคอหมูย่างนะครับ
เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับ
ขอบจากปลาจำเทียนนะหมายเลขสี่สิบหกนะครับ
นี่นะครับก็รับรางวัลแล้วนะครับ ปลารวมบุคคลนะนี่
หมายเลขสี่สิบหกนะขอบจากปลาจำเทียน
ที่หนึ่ง
เอ้าที่สามครับ
เอาที่สามนี่ที่สองนะครับพี่โจนะครับที่สามน้องเบสที่หนึ่งนะก็เดี๋ยว มีปลารวมที่ไหนนะเดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นนะครับ
อ่าเรียนเชิญน้องเติ้ลยุทธยา
เดี๋ยวสนามหน้าเจอน้องเต่า
เป็นผู้มอบเป็นผู้มอบ
อุ้ย
น้องเต่าจะแข่งด้วย
พี่ต่อให้ผมไหม
น้องเติ้ลยุทธยานะเป็นผู้มอบ
ต่อให้ผมหน่อย
ต่อยังไงอ่ะ
ก็เอาให้ผมนำสองตัว
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้
ไม่ไหวหรอกหมดไปได้นะ
ย
เรียนเชิญ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้นะ
ได้นะแต่ขอสนามไกลๆหน่อย
โอ้โห แรงเลยผมตัวเดียวก็ตายแล้ว
อ่า
ก็เดี๋ยวไปเจอปลารวมแบบ
ตบมือให้หน่อยนะ
สนามไหนนะอาทิตย์หน้าก็ปลารวมบึงขวาง
อ่ะฝ่ายอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ โอเค
เอาหัวหน้ามาด้วย
นะอ่าภาพเก็บเรียบร้อยขอบคุณนะ
หัวหน้ามาเจอหน่อยหัวสำหรับหัวหน้าต่อให้สามตัว
นี่
นี่
หัวหน้าหัวหน้าเจอกัน
เออต่อให้สามตัวขอให้มาด้วย
เดี๋ยว นี่ท้าชนแล้วไอ้บอยมึงโดนแน่ ก็จะ
อ่าเรียนเชิญนะ
ฝากไว้ด้วยครับแมตช์หน้านะที่บึงขวางนะปลารวมเดี๋ยวไปเจออาทิตย์หน้า
เจ้าของบ่อตกปลาเด็กวัด
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เสียน็อต
ครับ
อ่า นะครับขอภาพหน่อยนะมุมกว้างหน่อย
พี่เก่งพี่เก่งกระดกหมวกขึ้นหน่อยยกหมวกขึ้นหน่อยโอเค เอามอง
ก็นี่นะครับที่หนึ่งห้าแสนวันนี้นะครับที่บอกกุ้งท เจ้าซันนะครับน้องซันตั้งแต่เช้าเลยโอ้โหนี่จะบวชแล้วจะบวชด้วยนะครับ ดวงดีเลยวันนี้ห้าแสนนะแล้วก็ อ่า อยู่ตั้งแต่เช้าตกตั้งแต่เช้าขึ้นตั้งแต่เช้าเลย
จังปลาตัวเดียว
ห้าห้าหนึ่งนึงอีกตัวห้าหกตัวรอดได้
สี่สี่เก้าอีก
ใช่ดวงดีมากนี่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับก็นี่รับไปห้าแสนบาทนะบ่อเจ้าซันนะน้องซันนะ เอ็นไทยฟินนะนี่ไทยเอ็นไทยฟินเหมือนเดิมก็ฝาก
เอฟ ซีนะครับนะ
ฝากไว้ด้วยนะครับไทยฟินแล้วก็หลวงพ่อหมูย่างบ่อแมตช์หน้าเจอบ่อไหนก็เดี๋ยวติดตามชมติดที่เพจนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันจอมเทียนแสน แสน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 สามหมื่นสี่ อ๋อก็เดี๋ยวไปแมตช์หน้าไปเจอจอมเทียนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับครับ